กับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องกันเยอะนะทุกคนก็โค้ดแรกนะผมจะเป็นโค้ดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมก็จะเป็นโค้ดตรงนี้นะสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนสำเร็จครับทุกคนแค่นั้นง่ายๆเลยนะทุกคน เอ้ยเน็ตเป็นอะไรวะเนี่ยทุกคน โอเคนะครับผมนี่ครับทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคน นี่ฮะเป็นไงเท่ปะ นี่ฮะพี่ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะมาจัดสักหนึ่งอันแล้วกันนะทุกคนมาอยู่กับสินค้าแนะนำเช่นเคยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาจัดเป็นเกม หัวค้างคาวนะครับทุกคน นี่ฮะ สำเร็จครับทุกคน มันไม่เด้งเข้ามาในหน้านี้เลยทุกคน นี่ฮะแล้วก็ไปจิ้มสีเทาๆได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ จะเป็นนะครับผมหัวค้างคาวนะครับผมหัวค้างคาวให้ปากหัวค้างคาวนะครับมีหมัดเป็นหมัด ขนาดนินจานะครับทุกคนแล้วก็มี เกงนักเก็ตครับผมรองเท้าเทควันโดครับ โคตรเท่ครับทุกคน มีปืนน้ำเลือดเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็น นี่ครับทุกคนซองควง อะไรเจ็ดนะทุกคน โคตรตึงนะทุกคนแล้วก็ นี่ครับทุกคนเป็น เอ เค อาร์ เจ็ดครับหนึ่งกระบอกครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามและกดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคน ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดครับก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบายครับทุกคน